วิธีการดูแลทุเรียนต้นเล็กนะคะ นี่ทุเรียน6 เดือน แต่ไม่เอาต้นโตมาปลูกนะคะ เอาต้นขนาดนี้มาปลูก ค่ะ แล้วก็ ขุดเอาต้นกล้วยรองข้างล่าง แล้วก็เอากาบมะพร้าวรอง แล้วก็เอาดินกบๆหน่อยนึง แล้วก็ปลูก แล้วก็ รดน้ำ ก็ธรรมดาค่ะรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ย พอมันขนาดนี้พอดินหน้าดินมันจะแน่นเราก็ขุดอ้อมอ้อมอ้อม แล้วก็เอาปุ๋ยอินทรีย์หว่านค่ะ ถ้าใส่อินทรีย์ก็ธรรมดา ถ้าใส่ปุ๋ยสูตรก็16 3ตัว15ก็ได้ค่ะ
สูตรเสมอใช่ไหมคะ
ค่ะสูตรเสมอ
มีสูตรอื่นอีกไหมคะ
ค่ะ ไม่มี แล้วก็ถ้าจะให้มันต่อยอดเร็ว ถ้าต้นเขาแข็งแรงแล้วเนี่ย ก็ใส่2577
โอเคค่ะ
ใส่นิดเดียวพอนะคะ ประมาณสัก2 ช้อน
ค่ะ
ต้นขนาดนี้2 ช้อนก็พอ2 ช้อนโต๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าอย่าใส่บ่อยนะคะ ถ้าใส่บ่อยยอดมันจะไหลแบบนี้ แล้วกิ่งมันจะอ่อนลงแบบนี้แหละ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าจะให้ยอดมันตั้งก็สูตรเสมอค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นสูตรของคุณยายนะคะ
ค่ะนี่เป็นสูตรของคุณยายเอง
<chuckles> เราไม่ได้เน้นวิชาการนะคะ เราไม่เก่งวิชาการ
ไม่ได้เน้นวิชาการเพราะว่าไม่รู้เลยเป็นตาสีตาสาชาวบ้านก็ปลูกงมโขงไป แล้วก็มีประสบการณ์มาก็มาหามาทำไปเองอ่ะ
ค่ะ
คือว่ามาทำไปเองไม่ได้มีวิชาการจากไหน
ค่ะ
เชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้
อา
<laughs> คุณยายไม่หวงวิชานะคะ
<laughs> ค่ะ สอบถามมาได้เลยนะคะ คุณยายยินดีตอบนะคะ <chuckles>
ค่ะ ค่ะ ถ้าตอบได้ก็จะตอบค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ